แต่นะวันนี้คนที่ดูแลผิวแล้วยอมใช้ตัวสกินแคร์ที่มันพรีเมียม มันได้เปรียบนะคะในเรื่องโครงสร้างชั้นผิวในอนาคตมันจะทำให้ไม่หยอกคอไม่หยอกคอง่ายไม่หยอกคอเร็วไม่เป็นร่องเยอะนะคะแล้วก็พวกใต้ตาตัวเนี้ยจะเป็นจุดที่แก้ยากทั้งหมดเลยถ้าวันนี้ดูแลตั้งแต่ตอนเนี้ยค่ะมันเหมือนเป็นการสะสม ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งบางอย่างเรามองไม่เห็นเราอาจจะเห็นแค่ปัญหาผิวบนภูเขาน้ำแข็งแต่ภายใต้ด้านล่างมันอาจจะสะสมปัญหาผิวถ้าสมมุติว่าถึงเกิดวัยนึงมันก็จะมีการ ถ้าน้ำลดขึ้นมาตอผุด จะอย่างรวดเร็วใช้ศัพท์เลี่ยงที่สุดแล้วนะ พอน้ำลดตอผุด <laughs> เกี่ยวกับภูเขาน้ำแข็งไหมไม่เกี่ยวมันไปไม่ได้จริงค่ะศัพท์มันห้ามมากอ่ะทุกคนคะก็ใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวทางเลือกอีกตัวหนึ่งเหมาะกับคนที่อยาก มีผิวเด็กนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ปัญหาผิวที่พูดไปทั้งหมดเนาะจะเข้าไปช่วยด้วยทั้งเชิงผิวชั้นบนแล้วก็ผิวชั้นล่างนะคะหรือว่าผิวแท้ของเราเนาะความจริงชั้นผิวมันจะมียิบมากประมาณ 80,000 กว่าชั้น ล้อเล่นมันจะละเอียดมากฟังไปเทื่อจะหลับแต่ว่าวันนี้เราให้ความสำคัญให้รู้ก็เพราะว่าผิวเราอะอย่าลืมที่จะดูแลแค่ผิวชั้นบนอย่างเดียวนะเพราะสกินแคร์บางอันนะมันจะมีนวัตกรรมแล้วก็มันมีต้นทุนทางสารสกัดที่ค่อนข้างสูงกว่าแต่ว่าความยั่งยืนน่ะในสิ่งที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นน่ะมันได้ลึกลงไปถึงชั้นล่างแล้วสารสกัดพวกนี้มันจะเป็นสารสกัดพวกที่ต้องมีงวจนะคะแล้วก็พวกมีนวัตกรนะคะซึ่งพวกนี้ มันจะมี ค่าใช้จ่ายหรือว่ามีความซับซ้อนในเรื่องของการสกัดหรือว่าทางสูตรที่เยอะกว่าแต่ถามว่าถ้าในราคาแบบนี้จัดเถอะได้เปรียบ คุ้มมากเพราะบางคนดูแลแต่ด้านบนแฮปปี้อยู่แต่ว่าภายใต้ด้านล่างภูเขาน้ำแข็งเราไม่เห็นปัญหาผิวซึ่งตรงนั้นนะคะสะสมไว้นานๆนะคะก็มันจะค่อยๆปะทุขึ้นมามันจะเห็นสรุปภูเขาน้ำแข็งหรือว่าเป็นภูเขาไฟ ปะทุเริ่มไม่แน่ใจก็นั่นแหละค่ะทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมล่ะคือทั้งผิวด้านบนนะคะถ้าวันนี้สุขภาพเรายังดีหรือว่าปัญหาผิวมันยังแบบไม่ได้ฟึบมาทีเดียวเราก็ยังรู้สึกว่าอ่ะไม่จำเป็นเราใช้อะไรดีเรารู้สึกดีเราก็ใช้ตัวนั้นแต่เดี๋ยวนี้เราจะต้องมาพิจารณากันมากขึ้นผู้บริโภคอาจจะให้ความสำคัญมากขึ้นในเรื่องของ ศึกษาซิว่าเราควรใช้สารสกัดตัวไหนที่มันบำรุงลงล้ำลึกได้บ้างเพราะว่าถ้าเราอะเอาแต่ใช้ตัวที่เราเห็นคนอื่นรีวิวอย่างเดียวหรือว่าเราใช้ตัวที่ไม่ได้เหมาะกับวัยเราแล้วเรารู้สึก ชุ่มฉ่ำแต่บนผิวณวันนี้ด้านล่างมันไปมันไม่ได้บอกเราเดี๋ยวพอเวลามันซุดมันซุดทีเดียวนะคะมันซุดแน่ๆแหละเพราะว่าด้วยต่างๆปัจจัยต่างๆแต่แค่ว่า บางทีวันนี้อาจจะยังสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ชาติค่ะอุ้ยน่ารักที่สุดในโลก น่ารักที่สุดในโลกอันยองฮาเซโยคิเมโนโตเคเมตวาตชินากะชินเด คอคิเมตซิงเกิลเป็นลุกกันเช ตัวนี้นะคะก็ปาดไปเลยทั้งผิวหน้าและรอบดวงตา สินค้าพร้อมส่งพลอยแนะนำแล้วนะ แล้วทุกคนจะรักน้องขวดส้มมาก แล้วก็ผิวดีที่ผิวจริงด้วย แล้วก็ผิวดีที่ผิวชั้นล่างด้วย เหมือนคนอื่นอาจจะ save ผิวชั้นบนไว้ก่อน แต่ฉัน save ทั้งบนและล่าง ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าวันนี้20บวกๆอะเริ่มได้เลย ไม่ต้องไปรอ แต่ถ้าสมมติว่า 30 40 กว่า 50 60 ไปแล้ว แม่ๆคะ จัด ไม่ต้องรอ เพราะบางอย่างอะ มันลงไม่ลึก มันดูแลแบบไม่ได้กู้ชั้นผิวเรามาก จัดจริงๆ ทุกคนเชียร์นะคะ เซรั่มฟิลเลอร์นี่เชียร์สุดใจเลยนะ แบบอยากจะลงไปนอนดิ้นข้างล่างเลยนะ ก็มันจะดูผิดกติกาเขาไปเนาะ ขอบคุณนะคะแม่ชาดอ่ะ น้องก็จะหยิบสมุดคะแนนตลอด ทุกคนคะ นี่เนื้อเซรั่มมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นตัวที่มีความเป็น texture เหมือนกึ่ง emulsion นะคะ เวลาเป็นเนื้อ emulsion เราจะเคยเห็น emulsion ของตัวพวกแบรนด์ยุโรปขวดหนึ่งก็หลายพันถึงเป็นหมื่นเนาะ ซึ่งถ้าแบบเคาน์เตอร์ดังๆก็เป็นหมื่น ตัวนี้เป็น emulsion แต่ว่าจะมีความเป็นน้ำมันที่น้อยกว่า เป็น emulsion ที่เหมาะกับคนไทยมากนะคะ ซึ่งตัวนี้พอเวลาทาไปปุ๊บมันจะไม่มันเหมือนบางตัวนะคะ มันจะเป็นความ emulsion เข้มข้นนะคะ แล้วก็มีความสบายผิว แล้วก็ทาคือทานิดเดียวก็รู้สึกถึงความนะคะ รู้สึกถึงความหอผอ มันจะสามารถนะคะช่วย protect blue light นะคะ แล้วก็พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ PM 2.5 ได้ด้วยมลภาวะต่างๆ ซึ่งตัวพวกนี้พลอยเคยเล่าให้ฟังเป็นไลฟ์ที่แล้วลองว่า ถ้าเราป้องกันหรือ protect ผิวจากพวก PM 2.5 หรือว่า blue light ได้ มันจะทำให้หน้าเราอะค่ะ เหมือน เป็นมีเกราะป้องกันค่ะ เกราะป้องกันตัวนี้มันจะลดการสาดของพวก แสง blue light หรือว่าพวก PM 2.5 ที่มันจะทะลุเข้ามาในผิวหนังของเราเกิดการสะสมพวกเคมีสิ่งอุดตันนำส่งลงไปสู่ชั้นผิวทำให้เกิดความผิดปกติได้นะคะ มันจะเป็นส่วนประกอบของพวกโลหะหนักเคมีต่างๆ สารพิษคือมันเล็กมากๆ ตัวนี้ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของทั้งสภาพผิวปัญหาผิว แล้วก็เรื่องของมลภาวะ PM 2.5 แล้วเจ๋งมากทาผิวหน้ารอบดวงตาทาใต้คอได้เลย เข้มข้นด้วย แต่ในขณะเดียวกันคือเอาใจแบบเขาเรียกว่าเอเชีย หรือว่าโดยเฉพาะสาวไทยสุดๆ เพราะว่า feeling คือมาในความเข้มข้นแต่สบายผิวนะคะ พอทาไปแล้วยิ่งเอาไปแช่เย็นนะทุกคน พอเวลาทา blend ไปปุ๊บคือ สุด สุดปัง สุดปัง สุดปังพูดไม่ได้ เกือบไปละ ดีนะพูดมาครึ่งคำอ่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครเคยเห็นนะคะ ใน EVEANDBOY ก็จะมีขายแต่ตอนนี้ของขาดไปนะ ก็วันนี้นะคะ สินค้าเข้าใหม่เลยจัดได้เลยนะคะ น้องอยู่ตะกร้าปักหมุด ความจริงมันจะมีโปร มากกว่า 1 ขวดด้วย ถ้าอยากใครอยากได้มากกว่า 1 ขวดจัดนะพลอยอาจจะมีเป็นตัวเซตแต่ว่ามันยังลงไม่ได้มันไม่แอปพูดแต่วันนี้ราคาปกติ 1,640 บาทนะคะ วันนี้เอาไปเลยแค่ 1,500 เท่า559 บาท โอ้ my god นี่โปรอะไรอะ เอาจริง ทุกคนอันนี้น่าจะเป็นโปรรับปลายเดือนนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่า TikTok ออกให้หรือว่าเราออกเอง ไม่รู้แบบเผลอไปกดเข้าร่วมแคมเปญอะไรหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าโปร flash sale มันหมดไปแล้วนะ วันนี้มีโปรตัวนี้นะคะ จาก 1,640 เหลือ 15 เท่าไหร่นะแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้ทำราคาเองจริงๆ อันนี้ TikTok ทำราคาให้ เหลือ 1559 ค่ะ จาก 1,640 เหลือ 1559 ทาผิวหน้าและรอบดวงตาไปเลยขวดเดียวนะคะ ปังปุริเย่นะคะ ผิวสวยฉ่ำนะคะ หน้าเด็กฉ่ำ พลอยจะ 40 แล้วอะทุกคน อวดนิดนึงได้ปะ เราก็ไม่ได้หน้าเป๊ะเปเวอร์เกินใคร แต่เราบอกเลยว่างานผิวเราก็มั่นใจพอกันนะคะ มันต้องได้อะทุกคน มันต้องโดน แล้วก็ซัมเมอร์นี้มันเสี่ยงต่อการผิวเสียเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นขวดเนี่ย ทุกคนคิดดูดีๆนะ ตัวที่ทาใต้ตาแบบพรีเมียมอะที่มันจะต้องลงลึกอะที่เป็นแบบ เข้มข้นเข้มข้นบางทีเหนียวเนอะหนะด้วยนะ สังเกตว่าถ้าเราอายุเริ่มเยอะขึ้นให้พยายามใช้กลุ่มที่มีสารสกัดมีความเข้มข้น texture บางอย่างก็ถ้ายิ่งทาตากับทาพวก ตัวล้อรอเนี่ยต้องเน้นความเข้มข้นสูงมาก ถ้าเราไม่อยากแก่เร็วอะเราทาไปตั้งแต่วันนี้เลย แต่ตัวนี้โชคดีที่ว่ามันทาแล้วมันเข้มข้น แต่ในขณะเดียวกันคือมันถือว่าสบายผิวแล้วก็ละมุนผิว ใช้ไปสักประมาณ1วัน one week ค่ะขออภัยเนาะใช้ไปประมาณ one week เนี่ยจะเริ่มรู้สึกถึงความเรียบความเนียน แล้วก็พวกล้อรอนะคะล้อรอต่างๆเนี่ยจะเริ่มชัดนะคะในเรื่องของความตื้นขึ้น เราลูบผิวหน้าเราเคยมีความขรุขระหรือว่าความอักษรใดๆ หรือว่ามีสิวอักษรหรือว่าหน้าไม่เรียบเนียน มีความเป็นแบบผดผื่นต่างๆค่ะ ตัวนี้จะทำให้ผิวค่อยๆ ปรับเรียบเนียนได้ด้วย ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ ยิ่งคนที่มีรอขอขอกว้าง ยิ่งจะทำให้ผิวแบบว่ามีความ เรียบเนียนมากขึ้น ตัวนี้นะคะ เชียร์ว่าจัดให้ได้น้องดีจริง แล้วก็น้องเป็น feel ที่ feel เซรั่มที่ปิดตาแล้วราคาเกินจริงมากอะ ปิดตาแล้วคือราคาเกินจริงมาก คือซื้อขวดหลักพันแต่ feel อารมณ์เหมือนแบบสัมผัสหลักหมื่น อยากให้ใช้อยากให้จัดนะคะ แล้วก็ของนะทุกคนคะเข้ามาหลายพันขวด แต่ว่ามีไม่ถึงพันนะคะ ตอนนี้มีแค่แบบหลักร้อยเท่านั้น เพราะว่ามีลูกค้าจองไปค่อนข้างเยอะแล้ว อยากจัดอยากใช้ลองได้เลยติดใจแน่นอน แต่ถ้ากลัวติดใจอย่าซื้อนะ เพราะว่าผิวมันจะดีจากผิวจริงด้วย พอเวลาเราใช้ไปนานๆ แม้กระทั่งวันที่เราแบบ ช่วงที่เราล้างหน้าทุกครั้งหน้าสดเราก็จะดีด้วยนะคะผิวจริงเราดีขึ้นด้วยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แค่ดีตอนที่รู้สึกว่าช่วงที่เราทาอย่างเดียวนะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่น้องพลอยเชียร์มากๆ คือ ผิวสวยอะทุกคนผิวสวยฉ่ำเลย ยิ่งใครผิวแบบ ไม่เรียบเนียนนะ หรือว่าแบบมีจุดที่ กังวลอย่างที่บอกไปอะค่ะ ใช้เลย ส่วนคนที่สตาร์ทเริ่มได้อะทุกคนคะ20 บวกๆเนี่ยเริ่มใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเริ่มสูญเสีย มีการสูญเสียมวลคอลลาเจนแล้วเนาะแนะนำจัด ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้น้องพลอยก็มาไลฟ์รอบค่ำทุกทีจะขึ้นประมาณทุ่มครึ่ง แต่ว่าบางทีก็ขึ้นประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มนะคะ จะเจอกันถึงช่วงประมาณค่ำๆเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สอบถามได้เลย และแต่ละตัวแต่ละโปรเป็นโปรพิเศษมาก เป็นโปรพิเศษมากทุกคน อันนี้เป็นราคาพิเศษที่เป็นรู้สึกว่ามันจะเป็นโปรต้อนรับปลายเดือนนะ รู้สึกว่ามันจะหมดแค่ไม่แน่ใจว่าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าราคาปกติมันจะอยู่ที่ขวดละ1,640อันนี้พลอยก็งงเหมือนกัน น่าจะกดเข้าร่วมแคมเปญแหละ แล้วก็ หรือว่าทีมงานกด จำไม่ได้ ทุกคนคะปกติขวดละ1,640วันนี้ใครอยากได้ตุนเลยกดเลยนะคะ อยากได้กี่ขวดกดจำนวนได้เลยนะคะ ใช้ดีมาก เพราะว่าจะได้ไม่ต้องซื้อราคาเต็มเนาะทุกคนตัวนี้นะคะทาผิวหน้าและรอบดวงตาเป็นสูตร Face and Eye เลยนะ แล้วก็เวลาเราใช้อะไรกับรอบดวงตาค่ะ พยายามใช้นิ้วนางนะคะ ตัวนี้ ใครเคยใช้เซรั่มขวดเป็นหมื่นลองเปิดใจมาใช้ดูนะ ชวน แล้วจะรู้ว่า ว้าว แล้วคือทาหน้าทาตาคือครบ แล้วออกแบบสูตรมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ ไม่ใช่เอาเซรั่มให้เอาทาหน้าแล้วมาทาตานะทุกคน เพราะว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างค่ะ มันก็ไม่ได้เหมาะกับการที่จะเอามาทารอบดวงตาไปซะทั้งหมด แม้ว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มfacial skin ก็ตาม แต่เราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็ลงตัวเซรั่มแล้วก็ลงครีมบำรุงนะคะ ลงให้ครบขั้นตอนนะคะ แล้วก็ตัวเซรั่มตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับการเอาไปทาหลังพวกเมคอัพนะ ทาก่อน ทาหน้าสด ทาบำรุงนะคะ ตัวนี้ทุกคนจะอยู่ในตะกร้าปักหมุดนะคะ ก็ราคาอย่างที่บอกค่ะ จาก 1,640 เหลือแค่ 1,500 กว่าๆวันนี้จัดได้เลยค่ะ ใครเงินเดือนออกแล้ว แล้วรู้สึกว่ารักตัวเองอยากลองเปิดใจอ่ะอยากลองหาเซรั่มจึ้งๆสักตัวนึงอ่ะนะคะ แล้วอยากได้แบรนด์ที่มีความคุณภาพแต่ว่า ไม่เคยใช้นะคะ ลองเปิดใจดู ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่บอก บางอย่างมันเป็นคำห้ามเนาะพูดไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยค่ะ มีจำหน่ายมาพักใหญ่ๆ แล้วก็ไม่อายแบรนด์ต่างชาติเลย ใช้สารสกัดอย่างดีทุกตัวนะคะ แล้วก็ผลิตภายใต้โรงงานมาตรฐานทุกอย่างเป็นมาตรฐานสากลหมด ใครอยากได้รีบจัด สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ อันนี้จะไม่แต่งสีแล้วก็ไม่แต่งกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วย เวลาใช้ก็ผิวแพ้ง่ายสบายใจได้เลยเนาะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะ ทาคอด้วยบริเวณคอที่เป็นเส้นๆนะคะ หรือว่าล่อล้อนะคะ ล่อลึกนะคะ ล่อลึกต่างๆ ล่อลึกต่างๆนะคะ ก็จะช่วยเข้าไปนะคะ ต่อเติม ต่อเอะมอ ระวังไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่ามันคำไหนห้ามบ้างแล้วตอนนี้ ก็แนะนำส่วนคนที่แบบว่าลูกค้าบางคนเป็นผู้ชายพี่ผู้ชายต่างๆแล้วมีปัญหาเหมือนผิวแบบไม่เรียบเนียนพออายุเยอะขึ้นมันมีความแบบอาจจะเกิดความยับหรือว่ารอขอกว้างนะคะตรงนี้ถ้าอยากแบบเรียบเนียนนะคะให้สาวๆเห็นแล้วปิ๊งปัง ปังปุริเย่นะคะ ให้สาวๆลงไปดิ้นกับพื้น ผู้ชายสามารถใช้ได้นะคะตัวนี้ขวดเดียวครบจบเฮ้ย1,000 กว่าบาทแล้วมันสร้างผิวใหม่ได้ขนาดนี้มันก็น่าลงทุนนะ แล้วก็เข้มข้นด้วยค่ะใช้ไม่เยอะแล้วชอบด้วยนะคะหลายๆคนชอบเลยขวดเดียวเป็นเซรั่มที่ทาผิวหน้าแล้วรอบดวงตาจบคนที่ตาเหี่ยวตาย่นตาย้อยก็พอมันเป็นเยอะก็เกิดความไม่มั่นใจนะคะแบบ พอตาเป็นเยอะๆเข้ายายก็เหนื่อยไง พอตาเป็นเยอะๆเข้ายายก็เหนื่อย ขอโทษค่ะ ขอโทษ อ่ะ ทำได้แค่นี้จริงๆ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนกดเข้ามาดูได้เลยนะคะไม่ต้องอายนะแล้วก็ไม่ต้องอายทำไมอ่ะ ฝากกดติดตามร้านแล้วก็กดเข้ามาดูไลน์จะได้แบบเข้ามาส่องตะกร้าได้ด้วยแล้วก็มีตะกร้าหน้าร้านทุกคนเข้าไปเล็งได้เลยตะกร้าหน้าร้านนะมันจะมีตัวมาร์คทองคำมาร์คทองคำอ่ะเดี๋ยวจะเข้าเดือนหน้าละเป็นตัวที่ จึ้งมากพอกันแต่ว่าต้องอย่าลืมนะว่าคนเราอ่ะไม่ได้ใช้แค่มาร์กหน้าคนเราต้องใช้ตัวนี้ด้วยเซรั่มฟิลเลอร์ดีมากนะคะ วันนี้ใครมีปัญหาผิวหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องไหนเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะยกเว้นเรื่องความรักกับเรื่องเงิน ได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรักกับเรื่องเงิน อันนี้ไม่ไหวจริง โอเคก็ นะคะมีสินค้ารายการอื่นๆด้วยนะคะถ้าสมมติวันนี้เรามีเซรั่มแล้วนะคะก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอโฟมทุกคนลองเลื่อนมาดูตะกร้าล่างๆนะโฟมจะมีตั้งแต่ไซส์199เหลือ109 บาท890เหลือ799ตกใจอะไรก่อน ตกใจราคา ตัวนี้นะคะจะเป็นโฟมทองคำนะคะทุกคนโฟมทองคำตัวนี้หลอดหนึ่งจะ100 กรัมหลอดใหญ่เลยนะคะอันนี้แบบใหญ่กว่าอะไรอะ เนี่ยทุกคนโอ้เขาห้ามมาขึ้นไหมใหญ่จะเท่าขวดน้ำแล้วอะอันนี้100 กรัมนะคะแล้วก็เป็นสูตรเข้มข้นด้วย texture ของโฟมนะคะเนื้อจะประมาณนี้ทุกคน ไม่คิดว่าเป็นโฟมคิดว่าเป็นครีมบำรุง คิดว่าเป็นนมข้นหวาน ตัวนี้จะเป็นโฟมทองคำนะคะแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่านุ่มหนึบนะคะแล้วก็ ดูดซับพวกสิ่งสกปรกได้ดีทำความสะอาดตั้งแต่เครื่องสำอางเมคอัพนะคะสิ่งสกปรกสิ่งอุดตันมลภาวะนะคะใช้กับหน้านะใช้กับผิวหน้าแล้วก็ใช้สารสกัดกลุ่มพวก Mild Surfactants Mild Surfactant ก็ Mild Surfactant เนี่ยก็จะเป็นสารชำระล้างทำความสะอาดกลุ่มที่พรีเมียมขึ้นมา แต่ว่าให้ความอ่อนโยนไม่ดูด ความเป็นน้ำมันธรรมชาติหรือว่าความเป็นความชุ่มชื้นออกจากผิวมากจนเกินไป ก็ผิวหน้าชั้นล่างก็จะไม่แห้งกร้านไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็ มีผิวที่อ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ไม่แก่รุย ไม่แก่รุยนะคะ ตัวนี้จะให้ดู texture เนื้อ จริตในการขาย ถ้าฟังไม่ทันถามได้นะ พยายามจะ slow ให้ อันนี้ขายของจริงนะทุกคน ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เป็นเหมือนเป็น cleansing แล้วเป็นโฟมในตัว ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ค่ะ อย่างที่บอกล้างทั้งความมันสิ่งสกปรก แล้วก็พวก PM 2.5 เพราะว่าในนั้นมันจะประกอบไปด้วยพวกโลหะหนัก อย่างในพวกเครื่องสำอางกันแดดอะไรเงี้ยก็จะมีสารเคมีตกค้าง หรือว่าบางทีพวกเมคอัพต่างๆ ก็จะมีสีจากเคมีนะคะ ส่วนใหญ่พวกเมคอัพมีสีเคมีหมด เราก็จะใช้ตัวนี้ ถ้าเราปล่อยให้มันอุดตันนะคะ ก็จะเกิดอาการอักเสบได้ หรือว่าทำให้รูขุมขนมีความ Oh my god ลากขาขอ ทุกคนเหนื่อยอ่ะ มันห้ามเยอะอ่ะ รอขอขอ จะทำให้รอขอขอมีการเหมือน ไม่อักษร เพราะว่าหลอดเดียวมันเลี่ยงการขูดเขียน แล้วก็เป็นเหมือนการล้างทางพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้หมดเลย เพราะว่าหน้าเราเวลาแต่งหน้า ทุกคนคะ ตัวนี้มันจะเป็นกึ่งโฟม กึ่ง cleansing กึ่ง balm <laughs> จะเป็นลูกครึ่ง หลายสัญชาติมาก แล้วเป็นตัวที่มีความเป็นผสมทองคำ ถ้าเราอยากหน้าเด็กจำไว้นะ หลักสูตรแรกคือต้องทำความสะอาดผิวด้วยตัวทำความสะอาดเก๋ๆ แล้วก็พรีเมียมเท่านั้น ตัวเนี้ยบอกเลยว่า feel สู้หลอดหลักพันหลายพันได้เลยนะคะ ตัวนี้แค่ 890 แต่ว่าวันนี้มีโปรเหลือ 799 คิดเอาเอง แล้วก็ไม่ต้องมาคอยพกอะไรให้เยอะแยะ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็น cleansing ในตัว PM 2.5 ก็เอาอยู่ค่ะ ลุย แล้วก็ช่วย ผละซาเพลผละซาเพลเก่านะคะ แล้วก็เหมือนช่วยกระตอนะคะ กระตอการสร้างนะคะ ผิว ที่ <laughs> ยากเนาะ ยากแหละ ยากกว่าตอนทำแบรนด์อีก ทุกคนเสียงลูกพลอยร้องเข้ามาไม่ต้องตกใจนะ ฟังให้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เห็นแบบนี้คือก็ไม่ได้อยากจะขิงหรอกนะ จะ40แล้ว ลูก3แล้ว บางทีพูดไปอาจจะแบบหอบๆไป หรือแบบนั่งไลฟ์อยู่บางทีอาจจะต้องยกถังออกซิเจนเข้ามาดม เกินเบอร์ล้อเล่น อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็เวลาเราล้างนวดทุกคนดูเนื้อก่อน เป็นไง ซึ่งไหม ไม่รู้สิ เพราะว่าไม่ได้สัมผัสของจริง ใครอยากลองใช้ไซส์เล็กก่อนได้นะคะ ไซส์เล็กจากหลอดละ199เหลือ109บาท เป็น10กรัมนะคะ พรีเมียมมาก เริ่มจากการล้างหน้าด้วยโฟมดีๆก่อน แล้วก็การจบวันก่อนบำรุงด้วยโฟมดีๆ หน้าเราจะปิ๊ง ปิ๊งปังเชงกระเดะโปะเป๊ะ มีสารสกัดที่ทำมาจากพืช 9 ชนิดนะคะ กลุ่มสกินการ์ด ตัวนี้จะล้างทำความสะอาด PM นะคะ 2.5 แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ พวกสิ่งสกปรกสาเหตุการเกิดสระอิ๋วหรือว่าความเป็นสระอิ๋วอักเสบ หรือว่าการทิ้งร่องรอยเอาไว้ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยได้นะคะ มันจะมีความบำรุงในตัวนะทุกคนตอนที่เราล้างมันจะมีความแบบเย็นอ่อนๆ ให้ล้างตอนหน้าเราเปียกนะคะ มันจะมีความ relax แล้วเราก็นวดตัวนี้เข้าไปนะคะ นวดนวดนวดล้าง แล้วก็บอกเลยนะว่าคนที่แบบขี้โมโห หรือว่าแบบ คนเครียดง่าย หรือคนที่แบบเหนื่อยล้า คือยืนล้างหน้านี้จะหลับเลยอะคือหลับตาแล้วก็ล้างหน้าคือ feel เหมือนแบบอยู่กลางป่าอเมซอน จริง ไม่ได้โมไม่เชื่อกดหลอดเล็กไปลองก่อนก็ได้ ถ้าคิดว่าโม หลอดใหญ่จาก 890 นะคะ เหลือเขาเรียกว่า 799 เท่านั้น ลองเปิดใจดูนะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ คุ้มมากตัวนี้ เวลาที่ใช้แล้วอะค่ะ มันจะต้องใช้กับตัวผิวที่เราเปียกน้ำ ปกติพอจะล้างหน้าเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พี่แม่บ้านเก็บถังไปเรียบร้อยแล้ว เอาถังไปทำความสะอาด มันน่าจะล้างอะไรที่สกปรกออกไปเยอะ วันนี้ก็ล้างหน้ามาเช้ารอบนึงแล้วค่ะ แต่ว่า ช่วงเช้าจะแบบไม่ค่อยได้ไลฟ์ที่นี่ จะแบบช่วงเช้าจะไลฟ์โฟม ไม่ได้เป็นการเสียบุคลิกนะ เป็นพอดีเพิ่งกลับจากอังกฤษ อยู่หลายเดือนเลยพูดไม่ค่อยชัดนะคะ ลูกค้าเริ่มแบบ ยุ่งเหมือนยุงตีกันแล้วตอนนี้ ใครฟังร้านนี้ออกคือเก่งนะ ทุกคนนะคะ ก็ตัวนี้สมมติว่าเวลาที่เราใช้ก็ล้างหน้าด้วยตัวนี้นะคะ ตอนเย็นก็จบด้วยตัวนี้ แม้ว่ามีเมคอัพใช่ไหมบางคนบอกอ้าวแล้วมีเมคอัพล่ะ ต้อง cleansing ไหม ถ้าสบายใจที่จะ clean ก็ clean แต่บอกแล้วว่าตัวนี้เป็น cleansing ในตัว แต่ถ้าสบายใจ พี่หนูซื้อ cleansing มาเยอะมาก น้องคะพี่ซื้อ cleansing มาเยอะมากจะ clean ก็ clean แต่ตัวนี้เอาอยู่ไหมเอาอยู่หลอดเดียวจบ ลูกค้าบางคนถึงขนาดเอาไปอาบน้ำ เพราะว่าเป็นไงมันสดชื่นมาก <laughs> ขอบคุณหัวใจนะคะ ตัวนี้นะคะ แนะนำว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่อาจจะคนที่กำลังตามหาโฟมดีๆสักตัวหนึ่งเนาะ เชื่อไหมเปลี่ยนโฟม เปลี่ยนกันแดด เปลี่ยนมาร์คเปลี่ยนเซรั่มชีวิตเปลี่ยน อ่ะแน่นอน ลองปรับมาใช้ดูนะคะ คนที่แบบเริ่ม skill ผิวมันเริ่มแบบอ่ะ มันต้องใช้ตัว advance แล้วนะคะ พวกนี้จะเป็นกลุ่มสินค้า advance หมดเลย แต่ว่าอันนี้จะ advance สุด อันนี้จะ advance สุด แต่ยังขึ้นตะกร้าไม่ได้ advance สุดแต่ขึ้นตะกร้าไม่ได้ เพราะว่าของหมดเกลี้ยงเลยมาทุกรอบตัวนี้นะคะ จะเข้า ประมาณเมษานี้อีกไม่กี่วันนี้นะคะ ก็จะพร้อมส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นตะกร้าไว้แล้วแหละ เพราะว่ามันแอปพูบแล้ว แต่เดี๋ยวจะเริ่มให้กดได้จะมาปักในไลน์ให้นะคะ แต่ตัวนี้ดีมากนะ มาทุกรอบของเคยขาดไปแบบพักหนึ่งแค่ครึ่งปีลูกค้าก็โวยแล้วอะแค่กล้าเนาะใช้คำว่าแค่ สารสกัดคือมันยากมันผูกรัดตัวเราเหลือเกินทุกคนก็ใช้สารสกัดแต่ละตัวคือแบบอยากได้ตัวที่ไม่เหมือนใครจึ้งๆอะค่ะเวลามันหมดเวลามันอะไรก็ทุกอย่างก็คือต้อง หลายๆตัวถ้าหลายๆรายการนะคะมันต้องสต็อกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อารมณ์แบบไม่อยากเหมือนใครนะคะใครที่ไม่เคยใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของ Lamocha เลยจะเปิดใจลองด้วยตัวไหนก็ได้ที่เราอยากจะตามหาอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าจะเป็นตัวกันแดดก็ได้นะคะถ้าวันนี้อยากได้กันแดดกำลังตามหากันแดดอยู่พอดีกันแดดที่มีไม่ถูกใจเลย สั่งอะไรก็ไม่ยอมทำ ก็แนะนำนะคะกันแดดนะคะซึ่งตัวกันแดดนะคะทุกคนมันจะ หายไปไหนหนึ่งหลอด ทุกคนคะกันแดดตัวนี้มันจะเป็น SPF 50 PA 4บวกแล้วก็มันจะกันเหงื่อกันน้ำในตัวอันเนี้ย ขายดีมากนะคะแล้วก็มีมาเกือบประมาณ2,500 ปี เอาอะไรเป็นจริงได้ไหม มีมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่พรีเมียมมากๆถ้าใครที่ไม่เคยใช้นะไม่รู้ว่าเห็นกล่องจะจำกันได้ไหมตัวนี้มีใน Beauty และ Drugstore มาหลายสาขาเหมือนกันซึ่งตัวนี้ลูกค้าชอบมากบางคนเนี่ยซื้อใช้อ่ะจะบอกว่าตั้งแต่อยู่ไทยจนย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ยังสั่งกันถึงทุกวันนี้นะขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะก็บางทีก็บังเอิญมาเจอลูกค้าในไลฟ์เนี่ยแหละนะคะ ก็เขินๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าลูกค้าบางคนไม่เคยเจอหน้าเราเลยนะเราแบบมาไลฟ์บางครั้งลูกค้าก็อ้าวจำหลอดไม่ได้จำเจ้าของแบรนด์ได้นะจำหลอดกับกล่องกันแดด <laughs> ไม่ได้จำเจ้าของแบรนด์บางทีลูกค้าจำหลอดกับกันแดดได้อ้าวฉันใช้อันนี้อยู่ จะดีใจหรือว่าจะเสียใจดีอ้าว ก็ตัวนี้นะคะ เวลาใช้มันจะเป็น feeling ของ เป็นกึ่งแป้งกึ่งกันแดดกึ่งรองพื้นลูกครึ่งอีกแล้วเห็นปะล่ะ แต่ใช้สบายจริงนวลเนียนนุ่มละมุนแล้วก็เวลาทาไปอะทุกคนคะมันจะมีความเป็นปุยแป้งแล้วก็มีกลิ่นเฟยโจ and mango blossom นะคะเวลาเราได้รองพื้นเนียนๆสักตัวในชีวิตมันจบจริงๆนะเราวางไปได้ 4-5 ขวดเลยไอคอนซีลเลอร์อาจจะต้องทาเพราะว่าบางคนมีถ้าทุกคนจะหวังให้แบบกันแดดตัวนี้มันปกปิดในความแบบ แน่นหนึบหนักไม่มี แต่เบลอผิวเหมือนแบบใช้ฟิลเตอร์เบลอๆผู้ดีผู้ดีสวย แล้ววิ้งแล้วคือแบบเจอเหงื่อเจอน้ำออร่าอันนี้ได้ ใช้ได้ทุกสีผิวทุกสภาพผิวใช้แล้วแบบ feel แบบสบายใจ ใช้แล้วแบบฟิน แล้วเติมระหว่างวันคือไม่มีความขี้เกียจนะคะ เพราะว่ามันสบายผิวมาก มันจะเป็น feel แป้งนะคะ feel แป้งนี่ไม่เหมือน feel เพื่อน ไม่เหมือน feel แฟน มันจะเป็น feel แป้งแล้วก็ได้เรื่องของตัว สารอาหารบำรุงผิว ไม่ว่าจะเป็นพวกทองคำนะคะ หรือว่าพวกสารสกัดจากพวกเห็ดสาหร่าย หรือว่าพวก elastosome whitening complex พวกเนี้ยค่ะ ก็จะมีการฟื้นฟูผิวหลังจากเจอแดดทำให้ผิวลูกค้าเราที่ใช้อ่ะดีจากผิวจริง เนียนกระจ่างใสแล้วมันเหมือนว่า พอใช้ไปนานๆอ่ะ มันไม่ได้แค่กันแดดจากภายนอก แล้วการเยิ้มเป็นคราบระหว่างวันหรือหนักหรือแน่น แล้วทำให้รู้สึกไม่อยากเป็นเติมเป็นหนึบๆน้ำๆอ่ะ จะไม่เป็นเลย ตัวนี้จะสบายผิวมาก แต่ว่าเวลาทาใหม่ๆ มันจะขาวนิดนึง ต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อน ใช้ moisture ตัวนี้หรือว่า moisture ที่เรามีอ่ะ คนที่ผิวแห้งอ่ะ ขอแนะนำ trick ไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้ารู้ trick นี้คือทาสวยเลย เพราะบางคนผิวแห้ง พอใช้สูตรแบบกันแดดรองพื้นแป้งปุ๊บ จะรู้สึกว่าอะ ไม่นะ ฉันอยากได้ฉ่ำๆฉ่ำโบ๊แบบมันๆเยิ้มๆแบบเงาๆหรือน้ำๆที่เราแบบ ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่จำเป็น ตัวเนี้ยพอเราทาแล้วมันจะสบายผิวเบาผิวนะคะ แล้วก็เราจะใช้ตัวเนี้ยแบบเป็นตัว moisturizing warm นี้นะคะทุกคน warm ผิว อันนี้คือ trick ของคนผิวแห้งนะ แต่ว่าเวลาเราทากันแดดเราต้องทาบำรุงก่อนอยู่แล้วเนาะ นี่เราจะแบบ tap แบบนี้ นะคะ เราจะใช้วิธีแบบ tap ลงไปแบบนี้ ซึ่งเวลาเรา tap เสร็จอะค่ะทุกคน ก็มันจะได้เรื่องความ glow ความฉ่ำดูงานผิวแบบ ผิว เขาเรียกอะไรอะมีความวิงอะเหมือนผิวกระจกอะ skin glass ดูแบบไม่เป็นแบบ makeup เวอร์ makeup จ๋าเพราะว่าแบบไม่ได้แต่งปัดเยอะ บางทีการปัดอาจจะสวย แต่ว่าตัวนี้พอเวลามันเคลือบทั้งผิวอะมันจะเป็น skin glass รอบหน้า มันจะไม่เป็นหย่อมๆเพราะบางทีเราปัดเป็นหย่อมๆอย่างเดียว มันไม่เคลือบไว้ มันอาจจะหลุดเป็นหย่อมๆได้ แต่ตัวนี้ค่ะ คือมันจะเนียนเรียบทั่วผิวหน้าเลย ก็เป็นกันแดดนะคะ ที่แนะนำเหมือนกัน ถ้าใครกำลังตามหากันแดดอยู่นะ SPF 50 PA 4บวกนะคะ แล้วก็เวลาทาไปปุ๊บ จะละมุนนะคะ นุ่มหอมนุ่มหอมนานตลอดวัน ไม่ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่ตัวนี้จะเป็นความหอมนุ่มหอมนานที่เกิดจากกลิ่นเฟยโจ and mango blossom เราจะใช้กลิ่นนะคะ เข้าไป encapsulation แล้วไม่ให้สัมผัสกับผิวหน้าโดยตรง แต่หอมนุ่มหอมนาน ตัวนี้ค่ะจะมีความแตกต่างแล้วก็พิเศษ เพราะว่ามันได้เรื่อง feeling แต่ในขณะเดียวกันมันจะไม่เหมือนการใส่น้ำหอมลงไปแบบโจ้งๆอย่างเดียว แล้วมันจะเกิดอาการระคายเคืองง่าย ตัวนี้จะใส่แบบมีการ encap ไปด้วยนะคะ เพื่อให้สัมผัสกับผิวแล้ว มันไม่ไปกระทบกระเทือนกระตุ้นของคนที่แพ้แบบพวกน้ำหอมเนาะ ก็แนะนำจัด ทุกคนตัวเนี้ยถ้าแบบหวังผิวดีเลยอะนะคะขอสวยเลยอะจัดหลอดนี้แล้วในอนาคตคือใช้ต่อเนื่องผิวดีด้วยมันจะมีพวกไนอาซินามายวิตามิน B3 ด้วยนะคะแล้วก็มีอีกหลายอย่างวิตามิน E ก็มีพวกเนี้ยค่ะเป็นสารสกัดที่ช่วยเรื่องทำให้ผิวหน้าของเราเด็กแล้วก็รอขอกระชับด้วยนะคะอ้าว รอขอกระชอด้วยนะคะ คือมัน ลุคเหมือนใสๆอะลุคแบบได้ทุกวันนะคะลุคแบบ every day every day every day อะ บางทีอะคือในชีวิตจริงอะเราไม่อยากจะลงเยอะขนาดนั้นน่ะแต่ตัวเนี้ยมันจบแล้วก็พลอยอาจจะเน้นสกินแคร์ไปที่งานผิวเลยอะทุกคน โหเพราะว่าแบบพลอยเป็นคนไม่ชอบแบบ พลอยเป็นคนเมคอัพที่แบบเยอะแต่หมดอายุเพราะว่าใช้ไม่ทันเพราะว่าไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเยอะไม่ใช่ไม่ชอบอย่างเดียวไม่เก่ง คือขอจบง่ายๆแต่ได้ความใส